สวัสดีครับเพื่อนๆถนัดชิมครับ พี่ตะเมนูอะไรครับ
อ๋อวันนี้ใช่ไหมครับทำเครื่องแกงไก่
อันนี้สูตรของเมียผู้การครับเอา
เครื่องแกงไก่
เมียผู้การทำเอง
โอ้โห
ท่านท่าน
วันนี้
นี่สูตรคุณ
คุณนายครับ
การครับ
ท่านคุณนายครับ นี่เป็นเมนูพื้นบ้านจริงๆเลยนะฮะ
พื้นบ้านเลยค่ะ
ครับเน้นคะน้านะไม่เน้นเครื่องใน
คะน้า กลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านใดได้กลิ่นจาก จากจอแล้วจะบอกว่าอยากทานจริงครับ ถ้าถามผมก็คือรสชาติ คงไม่คิดนะฮะว่าความเผ็ดนี่จะขนาดไหน แต่ถ้ามาใต้แล้วก็ได้กลิ่นนี้ก็ถึงภาคใต้แน่ๆครับ
เนี่ยครับ สูตรนี้ที่ว่า
นี่
รสชาติรสชาติท้องถิ่นเลยครับ
ผู้การนครติดใจสูตรนี้ครับ
รสชาติ
ไอ้ยา
บ้านๆเลยนะฮะ
บ้านๆเลยใช่ครับ
จากนครศรีนะครับ นี่ฝีมือคุณนายนะครับนี่มองหน้าคุณนายนะ
ใช่คุณนายท่านผู้การครับ
มีความ
ยิ่งได้รถยิ่งได้รวยกัน
มีความภาคภูมิใจมากฮะที่ได้รังสรรค์เมนูนี้ให้กับเชฟเชฟทานนะครับเอาละครับฝากเพื่อนๆถนัดชิมนะครับ อยากทานเมนูนี้มาเลยที่ครับ
วันนี้เลย
สถานีตำรวจภูธรเกาะ
ก็ก็
เกาะทวด
ทวด
ก็
ทวด
เอาละครับฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
อืม
ทวด
เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆถนัดชิมครับ
เกาะทวดช้าดูก็ทำแบบนี้